ก็ไม่มีอำนาจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกองคมนตรีทั้งหลาย ก็เที่ยวนี้ก็ แล้วก็ทหารก็จะฟังทางองคมนตรี ผมถามว่าองคมนตรีใครตั้ง
อืม
โอเค ศาล ถ้ามึงไม่รู้ว่าองคมนตรีใครตั้งเนี่ย มึงต้องไปเกิดใหม่นะครับ นะฮะ ไป ไปเกิดใหม่นะครับ เพราะตอนที่เขา เพราะตอนที่เขาไม่ต้องการให้เราอยู่ เขาก็ให้สุเทพออกมา และมีทหารเข้ามาช่วย และก็มีพวกบาง พวกบางคนมาจากในวังมาช่วย ผมย้ำตรงนี้นะครับ เพราะตอนที่เขาไม่ต้องการให้เราอยู่ เขาก็ให้สุเทพออกมา และมีทหารเข้ามาช่วย และก็มีพวกบางคนมาจากในวังมาช่วย ซึ่งก็เป็น Palace Circle Palace Circle หมายถึงว่าวงจรของ
อืม
หรือแวดวงของ ของพระ ของวัง ของ Palace นะครับ Palace นี้คงไม่ คงไม่ได้หมายถึงสมัยกูกับน้านะ ตอนสมัยก่อนที่เราจะไปเต้น
วิภาวดีวิภาวดี
ดิสเอ่อที่วิภาวดีรังสิต ซึ่ง Palace เป็นของ เอ่อ ไทยรัฐนะครับ
ทุกวันนี้ก็ไทยรัฐนั่นแหละ
เอ่อ ทุกวันนี้ก็ไทยรัฐก็ทำ ก็ทำ รู้สึกจะทำสตูดิโออยู่แถวนั้นน่ะนะครับ
ใช่
เออ อะไรเงี้ย คือกูคงไม่ได้คิดถึง Palace สมัยก่อนที่กูไปเต้นดิสโกเธคเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะมึงนะ ก็โอเค เขาก็บอกว่า ซึ่งก็เป็น Palace Circle ก็เลยทำให้เราไม่มีอำนาจอะไร ผมก็เลยคุยกับนายกปูว่า เหตุการณ์เหมือนที่พี่โดนมา ทหารเขาอาจจะชื่นชอบประชาธิปไตยแบบพม่า ที่พม่าเลิกแล้ว แต่เขาชอบอย่างนั้นไง เราก็ไม่รู้ โอเค นี่มีการพูดถึงวังนะครับ บอกว่าคนในวังให้มาช่วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ บางคนก็มาจากในวังนะ เนี่ย ผู้ เอ่อ และก็มีพวกบางคนมาจากในวังมาช่วย มาช่วยอะไร มาช่วยทหาร โอเค ต่อมานะครับ ผมก็ยังตำหนิเขาไป เขาก็ยังอายุน้อย เขาคงโกรธที่ปฏิวัติแบบนี้ เขาคงโกรธว่าประเทศไทยมาดี ๆ แล้ว แต่เขาคงโกรธนะ เราเป็นครอบครัวสาธารณะจะพูดอะไรต้องระมัดระวัง อันนี้อันหลังนี่ดูแล้วไม่ค่อยเข้าใจว่ะนะ อยากรู้ไปอ่านที่ผมบอกอะ ไปเปิดดู ไอลอว์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช อาร์ติเคิลส์ เติม s แล้วก็ slash ห้าสามเก้าแปดสี่ ครับ แล้วมีอยู่ตอนหนึ่งนะครับ บอกแบบนี้นะครับ เอ่อ โอเค เอ่อ ไหนวะ เอ่อ โดยจำเลย โดยจำเลยได้พูดให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของสำนักข่าวโชซันมีเดียที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ เป็นภาษาไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และจำเลยกับพวกที่ยังไม่ได้ตัวมาฟ้อง ก็แสดงว่ายังมีคนหนีอยู่ บังอาจร่วมกันนำคลิปวิดีโอถ้อยคำการพูดให้สัมภาษณ์ของจำเลยในชื่อคลิปทักษิณให้สัมภาษณ์ทิ้งบอมเบื้องหลังยึดอำนาจอัดสุเทพ บิ๊กทหารองคมนตรี โดยเผยแพร่บน YouTube โดยผู้ที่ใช้ชื่อว่า News News แล้วเติม S ก็แปลว่าข่าว แล้วก็มีขีดนะครับ แล้วก็ วี ไอ วี นะฮะ News Viv นะฮะ New Viv หรืออ่าน Vive ก็แล้วแต่นะครับ มีความยาว หนึ่ง นาที สามสิบสอง วินาที และเผยแพร่บน Facebook ที่ชื่อว่า หยุดดัดจริตประเทศไทย แล้วตั้งค่าเปิดเป็นสาธารณะ ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าไปดูได้ แล้วก็ลงใน YouTube และใน Facebook หัวข้อก็ตามที่ถอดความออกมา แล้วก็มีการเดินสายในต่างประเทศ เพื่อจะไป เขาในที่เขาใช้ว่าสับ สับ คือหมายถึงว่าด่านะครับ ด่าผลงานของคสช.และเบื้องหลังการรัฐประหาร โดยไปพูดออกสื่อต่างๆ เนื้อหาให้สัมภาษณ์แบบนี้นะครับ ผมย้ำนะครับ อย่ามาฟ้องกูไม่ได้นะ เนื้อหาการสัมภาษณ์ที่เผยแพร่ดังกล่าวเป็นการล่วงละเมิด หมิ่นประมาท ดูหมิ่น หรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายรัชกาลที่เก้า ซึ่งประชาชนหรือบุคคลทั่วไปที่พบเห็นข้อมูล ข้อความและตัวอักษรที่จำเลยได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของสำนักข่าวโชซันมีเดีย ในกรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ ดังกล่าวก็เข้าใจตรงกันว่าสื่อถึงรัชกาลที่เก้า และเข้าใจว่าการยึดอำนาจ การทำรัฐประหารเป็นเรื่องที่ทหารได้รับคำสั่งมาจากในวัง ผมย้ำนะครับ เข้าใจตรงกันว่าการยึดอำนาจ การทำรัฐประหารเป็นเรื่องที่ทหารได้รับคำสั่งมาจากในวัง ต่อมาคือ พระมหากษัตริย์ออกมาช่วยในการทำรัฐประหาร และอยู่เบื้องหลังการทำรัฐประหาร อันนี้ข้อความนี้อยู่ใน ไอลอว์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช โอเคครับ ศาลควรจะไปดูด้วยนะครับ นะ ศาลควรจะไปดูด้วยนะครับ ก็อย่างไรก็ตาม เอ่อ ก็วันนี้ก็จบแล้วล่ะว่าเขาก็ยก แต่ถามว่ามี